งานศพที่ไหนมาพี่
งานศพ
ที่ไหนมาจ๊ะ
ไทรน้อยครับ
ใบขับขี่แสดงทันทีด้วยเจ้าหน้าที่เขาเรียกตรวจ
ได้ ไม่เป็นไร
เฮ้ยใบขับขี่พี่อยู่ไหนขอแสดงด้วย
ผมแสดงแน่นอนแต่ใจเย็นๆพี่
แล้วจอดรอลูกค้าพี่เนี่ยจอดรอลูกค้า
แล้ว ผมไม่ได้จอด ผมชะลอเนาะ
ก็เห็นจอดอยู่เมื่อกี้
ผมจอดได้ไงผมชะลอ
ไม่ผมตรวจดูใบขับขี่
ไม่เอางี้ ผมรู้ว่าใบขับขี่เนี่ยผมให้แน่นอน
ผมดูเฉยๆ
พี่เนี่ยเดี๋ยวผมสอบถามพี่ก่อนพี่ชื่ออะไรยศตำแหน่งชื่ออะไร
ผมไม่จำเป็นต้องบอก
เอาไม่จำเป็นได้ไงคุณโบกผมอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ผมไม่ได้บอกผมเห็น
เอา ผมเห็นผมชะลอ
ฟังนะผมเห็นพี่จอดอยู่ตรงนี้ผมก็เลยเข้ามาขาน
เอาอย่างนี้พี่ ผมเข้าใจพี่โบกรถคันนั้นน่ะจอด
คันไหนคันไหน
ไอวีโก้คันนั้นน่ะมันไปแล้ว
คันไหน คันไหนพี่อย่ามาสุ่มเดา
มันสุ่มเดาได้เฮ้ยมันมีกล้องนะ
ฟังนะ ฟังผมนะ
เฮ้ยสุ่มเดาได้ไงคุณข้ามมาเนี่ย
ฟังก่อนฟังนะ ฟังผมอธิบายนะ
ได้
รถคันนั้น
อ่า
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลัง
อ่า
ผมบอกให้จอด
อ่า
จอดเสร็จปั๊บผมเห็นพี่จอดในที่อันตรายนี่บนสะพานนะเนี่ยนี่บนสะพาน
เอ้าพี่อันตรายไหมพี่ข้ามมาเนี่ยอันตรายไหมเนี่ยรถพี่อยู่ตรงนู้นนะ
ผมเห็นผมเลยมาตรวจดูว่ามันเป็นยังไง
อ่า อ่า ผมสงสัยแหละรถแท็กซี่เนี่ย
เข้าใจ
ดูป้ายครับท่านเนี่ยรถแท็กซี่คุณสงสัย
แล้วใบขับขี่เมื่อไหร่จะให้ดูจาน
ผมจะให้เดี๋ยวผมสอบถามพี่ก่อนพี่ใจเย็น
ใบขับขี่มาดูก่อน
พี่ใจเย็นผมป้อมประนอมนักรบดันเถื่อน
ผมไม่รู้จัก
เนาะ
พี่
ทางหลวงเนี่ยเขารู้จักหมดแล้ว
ผมไม่รู้จักคุณ
ผมไม่แน่นอน
เอาขอดูหน่อย มีใบขับขี่ไหม
เอา
แสดงหน่อยแสดงหน่อย
ไม่เอาจริงๆอ่ะผมถามหน่อยผมแสดงแน่นอนแต่มันมีเหตุอะไรครับ
แสดง
มันมีเหตุอะไร
จอดบนสะพานในที่
ผมไม่ได้จอดผมชะลอพี่กระโดดมาผมนึกผมอันตราย
แสดงหรือยังพี่ แสดงให้ดูหน่อย
ผมจะแสดง
ว่ามีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่มีผมขับรถได้ไงเนี่ยแท็กซี่เนี่ยอ่ะ
ก็เอามาให้ดูก่อน
เนาะพี่ตำรวจเนาะ
เอามาให้ผมดูก่อน
มันเป็นไปได้ไหมอ่ะดุลพินิจของคุณเนี่ย
รถ
คุณคิดว่า
ผมตรวจสอบก่อน
ผมให้ตรวจสอบคุณใจเย็นๆ
เปิดดูหน่อยเร็ว
เนาะ คุณใจเย็นๆผมให้แน่นอน อย่าคิดว่าโอ้ ผมให้แน่นอนคุณตำรวจ
เอาเร็วๆเราจะช่วยตรวจสอบดูมันอันตรายเร็ว
คุณตรวจผมเนี่ย พี่ชื่ออะไรครับ
ผมเป็นตำรวจ
คุณเป็นตำรวจคุณต้องแสดงชื่อผมอยากสอบถามคุณ พี่ต้องบอกดิพี่จะมาตรวจผมคุณชื่ออะไร
รถก็มี ขอแสดงหน่อยแล้ว
แสดงบัตร ผมให้
ขอดูใบขับขี่ มันอันตรายพี่
คุณ แสดงก่อนคุณชื่ออะไรยศตำแหน่งอะไรผมรู้ว่าคุณใส่ชุดตำรวจแต่ผมจะให้คุณ
ตรงนี้ มันอันตรายผมเห็นพี่จอด
อันตรายในผมชะลอผมเห็นคุณโบก ผมเห็นคุณชะลอ
รถเขาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้าใจไหมพี่
คุณทำไมคุณไม่ออกไปสั่งอ่ะ
ผมกำลังจะออกผมเห็นพี่จอด
แล้วทำไมคุณเอ้ามันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะคุณอยู่ในช่องนู้นผมอยู่เนี่ย
อันตราย ผมก็เลย ฟังนะ คุณ
อย่าแตะผม
ผมเข้ามาตักเตือนว่าพี่จอดอันตราย
ตัก แล้วทำไมคุณไม่ไปตักเตือนคันนั้นน่ะ คันนั้นมันบังผมไว้
คันนั้นเขาไม่มีคนขับเข้าใจไหมพี่
เอ้า
นี่ผมหวังดีกับคุณนะเนี่ย
ผมเข้าใจผมก็หวังดีพี่มามันอันตรายไหมพี่กระโดดมาอันตรายไหมรถวิ่งมาเกือบชนพี่
แล้ว เนี่ย พี่ผมมีดุลพินิจในการตัดสินใจแต่ตอนนี้พี่ยังไม่แสดงใบขับขี่ผมเลยนะ
อะ ผมแสดงพี่ไม่ต้องห่วงแต่ก่อนแสดงเนี่ยพี่ต้องโชว์
เอาแสดงหน่อย เอาแสดงหน่อย
ยศตำแหน่งของพี่
พี่แสดงหน่อยครับ
เอ้า
ไม่แสดงขับขี่ทันทีนะไม่ก็ทันทีเรียกตรวจนะ
ผมถามชื่อพี่ก่อน
ผมจำเป็นต้องบอกไหมพี่
เอ้า ไม่บอกได้ไงอ่ะคุณเป็นตำรวจ
เอาเร็วๆเปิดเร็วๆให้ดูหน่อย นี่มันอันตรายเนี่ยคุณ เข้าใจไหม
ผมรู้ว่าอันตรายแต่ผมถามชื่อยศตำแหน่งของคุณก่อน
นี่ผมเป็นห่วงคุณนะผมถึง
ผมก็เป็นห่วงคุณคุณกระโดดมาฝั่งนู้นน่ะ เนี่ย
เร็วๆให้ดูหน่อยลูกพี่มีไหมมีไหมมีไหม
มีทำไมไม่มีอ่ะ
จะได้
แต่ผมขอถามเอาอย่างนี้ผมขอถามชื่อพี่ก่อน
เดี๋ยวผมบอกให้
คุณชื่ออะไรปุ๊บผมก็เอามาให้คุณ
เดี๋ยวผมบอก โอเค
ผมมีอยู่ในมือเนี่ยมีอยู่ในมือเนี่ย
ไหนผมดูหน่อย
ผ มมีอยู่ในมือ
พี่ชื่ออะไรพี่
ไม่ ผมชื่อผมป้อม ผมชื่อประนอมลึกล้นเนาะ
ใบขับขี่ประเภทไหน
โอ้โห
ไม่ผมพี่ก็ไม่ให้ดูผมแค่นั้นแหละ
ผม ไม่ผมเข้าใจ
แต่
ใบขับขี่เนี่ย
พี่ฟังนะพี่ชื่อประนอมใช่ไหม
เอาอย่างนี้
พี่จอดตรงนี้มันอันตรายผมก็เดิน
ผมไม่ได้จอดผมชะลอผมจอดได้ไงผมอยู่ในรถผมชะลออยู่คุณกระโดดมาผมก็เลย
ผมก็เลยเดินผมก็เลยมาดูเอ๊ะพี่จอดตรงนี้
แทนที่พี่จะไปดูคันนั้นน่ะเอาผมถามหน่อยพี่กระโดดมาเนี่ยฝั่งเนี่ยมันอันตรายไหมเนี่ยคุณดูเนี่ย คุณโดดมาฝั่งนู้นแต่มันมา
ระวังระวังระวัง เข้าใจคือ
แล้วคุณมาทำไมเอาผมถามหน่อยอ่ะ
เข้าใจพี่ คือผมเห็นจอดในที่อันตรายผมเลยมาเตือนไง
แล้ว
เข้าใจไหมพี่แล้วผมเปิดไฟชัดเจน
ผมจอดตรงนี้อ่ะกับมีรถบังอยู่ตรงเนี้ย
โอเค โอเคพี่
แล้วพี่มาเนี่ยมันอันตรายไหมผมถามหน่อยอ่ะพี่
ผมมีไฟมีเครื่องสะท้อนแสงเรียบร้อยนะพี่นะคืออย่างนี้นะพี่นะ ผมเห็นมันอันตรายผมเลยมาเตือนพี่ครับแค่นั้นแล้ว พี่อะไรอะผมไม่เข้าใจ
ผมไม่ได้อะไรคุณกระโดดมา
ผมเห็นจอดตรงนี้มัน
ผมก็ตกใจดิ
ฟังนะพี่มันบนสะพานนะพี่นะ
คุณชื่อยศตำแหน่งของคุณ คุณชื่ออะไรคุณยังไม่บอกผมเลย
มันอยู่บนสะพานแต่อันตรายนะมัน
ผมเข้าใจ
ในที่แคบนะแต่ถ้าเข้าใจพี่ก็ต้องเข้าใจผมด้วย
อันนั้นรถอะไรอ่ะ
ผมแค่มาเตือนพี่นะ
อันนั้นรถอะไรอ่ะ
ผมแค่ รถตำรวจผมแค่
ผมไม่เห็นเลยว่าเป็นรถตำรวจเพราะว่ามันบังอ่ะ
ผมยัง ฟังก่อนพี่ผมแค่มาตักเตือนพี่ผมยังงงเลยพี่มาถ่ายผมก็ยังงงเลยเนี่ยผมมาตักเตือน
เอาผมมีสิทธิ์นะครับที่มาถ่ายเพราะว่าผมไม่รู้พวกคุณเนี่ยไม่แสดงตัวตนเลยว่าคุณชื่ออะไรยศอะไร
ก็เข้าใจ พี่ ผมจะบอกงี้นะผมเห็นนี่มันอันตรายผมก็เลยเดินมาดูพี่ผมจะมาเตือนฟังนะผม
ผมเข้าใจ คุณมาเตือนเอาอย่างนี้ผม
จะมาเตือนว่าพี่จอดในบนสะพานลอยนะ บนสะพานเนี่ยมันอันตรายบนสะพานข้ามคลองเนี่ยตรงนี้ข้ามคลองพี่ดูด้วยเอากล้องมาส่องดู นะแล้วมันผมแค่มาเตือนพี่ว่าแค่นั้นเข้าใจไหม
ผมเข้าใจใน
เข้าใจแล้วนะ
ผมเข้าใจว่าพี่มาเตือนอ่ะผมเข้าใจนะ
โอเค โอเค อ้าวขอให้พี่เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะพี่นะโอเค
อะไร ชื่อยศตำแหน่งเนี่ยก็ไม่บอกเรานะครับว่าชื่ออะไรนะครับ อันนี้ ผมไม่เข้าใจเลยนะว่าเขา กูบอกตรงเลยนะกูขับแท็กซี่เนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ที่มีเนี่ยเราขอดูบัตร ไม่ให้เราดูแล้วอยากจะมาดูของเราอ่ะ ทางหลวง8218นะครับ8218เลขข้าง8218นะครับ มาขอดูบัตรเรา เขากระโดดข้ามมาตรงนู้นนะครับเนี่ย เขากระโดดข้ามมานะ ผมชะลออยู่ตรงเนี้ยเขาโบกรถอีกคันหนึ่งอ่ะเป็นวีโก้ที่ขนเหล็กอ่ะ ที่ขนเหล็กมามันมีรถคันหนึ่งมันจอดตรงนี้ทำไมไม่เขียนใบสั่งไปเลยอ่ะเนี่ย ผมก็แค่ชะลอดูว่าเขามีอะไร แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ไม่ลงมา พอเห็นผมปึ๊ดจอดอยู่ตรงนี้คือวิ่งมาเลยมันอันตรายมากเลยเนี่ยมันอันตรายมากเลยมันวิ่งมาตรงเนี้ย แล้วมันก็ปล่อยรถคันนั้นไปอ่ะปล่อยเพื่ออะไรอ่ะเอาผมถามหน่อยอ่ะ มาแสดง คือจริงๆอ่ะผมไม่อยากว่าเลยนะว่าเจ้าที่เขาทำอะไรเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาที่นี้ กระสุนตัวแม่นว่าพี่น้อง คือเขาคืออยู่ฟังพุ่นอยู่แล้วแม่นบ่ ผมชะลอจอดเห็นว่า เรียกรถเขาจอดแล้ว บ่เห็นออกใบสั่งบ่เห็นหยัง แล้วกระโดดมาเลยเห็นรถผมไหมเห็นรถผมกระโดดมาเลยว่ามันอันตราย มาขอดู มาขอดูนะ ว่าชื่ออะไร เดี๋ยวจอดก่อนครับพี่น้อง จริงๆอ่ะศูนย์อ่ะมัน มาขอเบิ่งเขาแต่ว่าเพื่ออย่างเนาะ เดี๋ยวนี้ผมก็บ่ได้รับผู้โดยสารแล้วเพราะผมไม่ปิดอันนี้แล้ว ถามว่ามันหูบ่ตอนนี้ผมก็อันนี้แล้ว มันหูดี หรือพวกมึงกำลังเบิ่งกูอยู่ กระโดดมานะตอนนี้ผมจอดรถอยู่นะครับ กระโดดมา อยู่ฝั่งนู้นกระโดดมารถวิ่งมาด้วยความเร็วนะครับ เกือบชนน่ะ มันไม่กลัวตายอ่ะพูดง่ายๆเลยมันไม่กลัวตายอ่ะ เราจอดชะลอดูอยู่ มันมีรถอีกคันหนึ่งอ่ะ มันบังผมไว้อยู่ ถ้ามันชนนะ ถ้ารถมันชน มันก็ต้องชนรถที่มันจอดอยู่นะ ทางหลวงมันอยู่ข้างใน อันนี้มันทางนอกเลนแล้ว แต่เสือกอยากมาขอดูอ่ะ แต่ก่อนที่จะขอดูอ่ะ กูขอดูมึงก่อน แต่ทำไมมึง กูไม่อยากพูดเลยนะ เอาจริงอ่ะ เออ ก็ดูพฤติกรรมดิ ดูพฤติกรรมตำรวจทางหลวงนะ เมื่อกี้นะ มันเป็นยังไงอ่ะ เป็นไงพี่น้อง เห็นเหรอ เป็นจั่งใดพฤติกรรม มันจำรถได้ มันจำรถผมได้ ไอ้เรื่องของเรื่องมันจำรถผมได้ โบกรถเขาแล้ว บ่นี่ เสียเขาย่างลงมา กูน่ะเห็นประจำนะ มึงอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ มึงอย่าให้กูเห็นนะ อีกนะ กูไม่อยากบอกเลยว่าอะไรอ่ะ หรือมึงจะให้ประชาชนเขาล่อซื้อ แต่กูไม่ได้ว่าพวกมึงนะ เอาจริงๆ อ่ะ กูไม่ได้ว่าพวกมึงเลย แต่พฤติกรรมนะ ไม่ต้องบอก ก่อนที่จะมาตรวจสอบชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านเขาเนี่ย ขอชื่อ มึงก็ไม่ให้ เออ มึงก็ไม่ให้ กูขอดูชื่อมึงอ่ะ กูไม่อยากคุยดีกับพวกมึงเลยนะ มึงบอกว่ามึงเป็นห่วงอ่ะ มึงห่วงยังไง กูถามมึงหน่อยอ่ะ ฝากไปถึงท่านสุวัสด์เลยนะครับ ประชาชนร้องขอเนี่ย ร้องขอคุณต้องให้ คุณต้องให้ ไม่ใช่ว่ามึงมีพฤติกรรมแบบเนี้ย ประชาชนร้องขอคุณก็ต้องให้ชื่อเขา คุณจะมาตรวจสอบเขาอ่ะ คุณกระโดดมาทางฝั่งเนี่ย ฝั่งนี้เป็นคู่ขนานนะครับ มันกระโดดมาอันตรายมากเลยกว่าผมที่จะชะลออยู่ กูถามพวกมึงจริงๆ มึงคิดว่ากูไม่มีใบขับขี่เหรอวะ กูขับรถขนาดนี้ กูไม่มีใบขับขี่เหรอวะ มึงมาตรวจแค่นี้เหรอ อ้าว กูถามพวกมึงหน่อย อันนั้นมันเป็นทางหลวงข้างในเนี่ย มึงกระโดดมาไอ้ฝั่งเนี่ย ไอ้ฝั่งเนี่ย ฝั่งคู่ขนานเนี่ย ก่อนถึงแยกเนี่ยโลตัส พลัสมอนะครับ เนี่ยเห็นไหม โลตัส พลัสมอนะครับ ผมเห็นพฤติกรรมแล้วก็คือเรียกรถ แล้วให้หยุดแล้วให้คนขับรถเนี่ยเดินลงมาเพื่ออะไรแล้วก็ไม่เห็นอะไรกระโดดมาใส่ผมเลยอ่ะ กระโดดมาใส่ผมเลย พฤติกรรมอย่างนี้มันคืออะไรครับ แล้วมาถามว่ามาจากไหนมาขอดูอะไร เอาใจเย็นครับพี่ผมก็คุยแบบเนี้ยเอาจริงอ่ะ มันเห็นกันมาเยอะแล้วแบบเนี้ย มันเห็นกันมาเยอะแล้วแบบที่เห็นเนี่ยครับพฤติกรรมแบบเนี้ย เดี๋ยวผมขอเอาวางไว้วัน พอดีผมไม่ได้เอาอันนี้มานะครับแต่ผมไลฟ์สดผมก็ เอามาตั้งไว้แบบนี้ จะไม่จับ จะมาวางไว้แบบเนี้ย พอดีผมลืม เอา ที่จับมา มุมมองอาจจะไม่ดีนะ ก่อนสิมาขอไอ้เบิ้งใบขับขี่เขาอ่ะ มึงต้องแสดง ตัวตนของเจ้าของมึงเป็นตำรวจ ผมไม่อยากเล่าเลยว่าชุดตำรวจเนี่ยออกในข่าวอ่ะมันหลาย เป็นตำรวจปลอมกับหลายแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่มาถามผมเป็นตำรวจปลอมนะ ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจที่มาเนี่ยเป็นตำรวจปลอมนะ แต่ตำรวจปลอมมันเยอะที่ออกข่าวมันเยอะ ผมเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยผมก็ต้องดูดีว่าคุณเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าคุณแสดงทำไมคุณไม่แสดงอ่ะ นายพวกมึงกำลังดูกูอยู่นะเนี่ย มึงจะไปปรับยังไงเอากูถามมึงกูไม่พูดดีกับพวกมึงหรอก มาแบบเนี้ย เราอยู่เฉยๆเราชะลอดูอยู่เฉยๆว่าเขาทำอะไรเราสงสัยไงทำไมต้องเดินมาไง เราสงสัยไงว่าเฮ้ยไปโบกรถเขาไปตีไฟใส่รถเขาแล้วให้เขาจอด ผมก็ชะลอดูเป็นธรรมดาที่ผมเห็นนะทางหลวง กูเห็นตลอด แต่กูไม่รู้ว่าพวกมึงเนี่ยทำอะไรกันหรือเป็นญาติพวกมึง พฤติกรรมแบบเนี้ย มาขอดูมันมีเหตุอะไรกูจอดอยู่กูชะลออยู่ มันชะลอไม่ได้เลยวะ ไอ้มึงบอกว่ารถไม่มีทะเบียนมึงทำไมไม่ออกไปสั่งวะ ทำไมไม่ออกไปสั่ง กูรู้ว่าพวกมึงรู้จักกูดีอ่ะ กลางวันน่ะพวกมึงอ่ะกูไม่ค่อยเห็นกูบอกตรงเลยอ่ะ กูไม่พูดดีกับพวกมึงหรอก มาเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนนะครับพี่น้อง มาเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืน ลงกลางคืน กลางวันน่ะ เดี๋ยวผมถ้ามีคลิปเด็ดๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมไปด้วยกันนะครับ มันมีเยอะ ผมบอกตรงเลยนะถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ ให้ประชาชนนะครับให้ประชาชนนะครับล่อซื้อตำรวจนะครับ คุณคิดว่าเนี่ยตำรวจจะ ผมไม่อยากบอกว่าเป็นชุด ตำรวจ ชุดกลุ่มที่ผมว่ามานะครับ ผมว่าลดน้อยลงอ่ะประเภทแบบนี้นะให้ล่อซื้อนะครับ มึงกล้าไหมล่ะ มึงกล้าไหม กูเนี่ยหากินสุจริตนะกูมีอยู่แล้วบัตร มันตรวจสอบได้อยู่แล้ว มึงจะมาตรวจสอบทำไมใบขับขี่มึงไปดูขนส่งเขา มีมาตรการยังไงมึงเคยดูไหม มาขอดูใบขับขี่ ไอ้รถที่อันตรายไปขนเหล็ก มึงคิดว่าเขาไม่มีกล้องเหรอวะ มึงคิดว่าข้างทางเขาไม่มีกล้องเหรอวะ ตรงที่มึงจอดอ่ะโบกเขาอ่ะมึงคิดว่าเขาไม่มีกล้องเหรอวะ กล้องมันมีทุกสายกูจะบอกไว้ พฤติกรรมแบบนี้นะครับ มีใครนะครับที่เคยแบบเนี้ยโบกแล้วเนี่ย มีแบบนี้ไหมเคยเห็นไหมผมถามหน่อย มันเห็นรถผมมันก็รู้ ผมจอดผมยังไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายอะไรเลยนะแค่ผมจอดชะลอดูว่าเฮ้ยทำไมต้องโบกทำไมต้องเดินมาผมยังไม่ถ่ายอะไรเลยนะมาขอกระโดดขึ้นมาดีนะไม่ถูกรถชนตายอ่ะ เวลานี้นะครับพี่น้องเวลาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเลยนะครับกลางวันเนี่ย ผมนะส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็น แต่ผมขับมาเนี่ยกลางคืนเนี่ยผมจะเห็นพฤติกรรมแบบเนี่ยโบกรถแล้วก็ให้แบบ ผู้ขับรถเนี่ยเดินลงมาหาเพื่ออะไรอ่ะกูอยากถามพวกมึงหาเพื่ออะไรวะ ในใจเนี่ยกูอยากจะบอกเลยว่าเนี่ยมันคืออะไรแต่กูพูดไม่ได้ พูดไปแล้วก็หมิ่นประมาทพวกมึง บอกเลยมึงไม่ต้องมาบอกกูหรอกว่ามึงเป็นห่วงกูมึงเป็นห่วงตัวมึงดีกว่านะ มึงเป็นห่วงตัวพวกมึงดีกว่า มึงไม่ต้องมาห่วงกู เพราะมึงกระโดดมาเนี่ย มันอันตรายเพราะว่าผมเนี่ยไปอยู่เลนคู่ขนาน มันมีรถบังผมไว้อยู่ ผมก็เลยชะลอดูเพราะว่ามันมีรถบัง ใช่ไหมถ้าผมอันตราย กับมันอันตรายใครอันตรายกว่ากันอ่ะผมอยู่ในรถอ่ะ แล้วมีรถบังคันหนึ่งบังผมไว้ มันกระโดดมา ถามหาอะไร มาขอดูใบ อนุญาตผม นี่เรื่องเป็นห่วงกูมึงมาขอดูใบอนุญาตกูมึงเป็นห่วงกูเหรอวะ ถามว่ากูมาจากไหน ดีนะกูตอบนะ มึงยังไม่รู้เลยว่ากูมาจากไหน ไม่อยากด่าเลยนะครับพฤติกรรมแบบเนี้ยผมเห็นมาเยอะไปคุณไปเปิดย้อนดูของผมนะครับ กูอยากจำรถพวกมึงไว้เลยนะเอาจริงอ่ะ กูจำรถพวกมึงไว้เลย มึงอยากกูล่อซื้อไหมพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวนะมึงกูจะบอกให้ กู จัดให้ทุกเม็ดน่ะ มึงจะเอาไหมสายล่อมึงจะเอาไหมสายล่อ มึงคิดว่ากลัวเหรอวะ มึงจะโอ้โหไม่อยากผมไม่อยากบอกว่าเป็นการบังคับบอกเอ้ยเอ้ย ขอดูขอดูแต่กูถามมึงอ่ะมึงไม่ตอบเลยว่า มึงชื่ออะไรมึงกลัวทำไมวะ ฮะ มึงเป็นตำรวจนะมึงกลัวทำไมวะ เฮ้ยมึงเป็นตำรวจมึงเรียนจบมามึงกลัวทำไมวะกูยังบอกกูเลยกูชื่อประนอมลึกล้น ชื่อเล่นกูชื่อป้อม กูยังบอกให้เลยกูกล้าไหมอ่ะกูน่ะมีเกียรติ กูเป็นนักรบด่านเถื่อน เสื้อกูนะกูบอกให้นะ มันอาจจะดีกว่าเสื้อไม่อยากบอก ไอ้สีไหนที่พวกมึงใส่บอกว่าดีอ่ะกูไม่อยากบอก การมีเกียรตินะมึงต้องทำตัว ไม่อยาก คนเราอ่ะมันต้องทำตัวให้มีเกียรติก่อนนะครับ เขาถึงจะให้เกียรติ คุณไปขอชื่อเขาเขาขอชื่อคุณก่อนคุณชื่ออะไรคุณจะไปตรวจเขาอ่ะ คุณกระโดดมารถคุณก็ไม่ได้มาอยู่ฝั่งผม รถคุณก็ไปบังเสาไว้ผมรู้ไหมไอ้แวบๆเนี่ยคุณชื่ออะไรคุณไม่บอก สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เขาอบรมคุณไหมผมถามหน่อย เขาอบรมคุณไหม คุณแสดงตัวตนที่ประชาชนร้องขอเนี่ยเขาอบรมคุณไหม ก่อนที่คุณจะมาเป็นตำรวจ แล้วคุณทำไมคุณไม่ให้ฮะ มันน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอคุณไม่ให้ชื่อของคุณเนี่ยคุณออกมาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยฮะ ไม่อยากพูดเยอะเลยกับพวกมึงเนี่ย ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมผมนะครับไลฟ์สดเมื่อกี้นี้นะครับพอดี เจ้าที่คนที่กำลัง อาจจะเข้ามาดูว่ามันเหตุการณ์อะไรนะครับ ก็กลับไปย้อนดูได้นะครับ มาขอดูเรามีแต่ผมขอถามชื่อเขาก่อน เขาไม่บอกตามคลิปเลย มึงหวงทำไมกูอยากถาม <laughs> กูอยากหัว ทำไมไม่บอก แล้วอยากจะดูคนอื่นเขาด้วยเหตุอะไรไปจอด กูชะลอบนสะพานกูเห็น ไปโบกเขาแล้วเขาเดินลงมา มึงไม่ได้ไปเดินหาเขาเลยจะออกใบสั่งอะไรมึงก็บอกว่า ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแต่ที่เราเห็นเนี่ย มันคงนึกว่าไม่มีกล้องวงจรหรืออะไรเราพูดออกไปเนี่ยมันนึกว่าไม่มีกล้องวงจรอะไรเลยที่รถคันนั้นมันผ่านมานะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพี่น้อง เขาทำงานกันแบบนี้เหรอครับ ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขครับ ตำรวจทางหลวงเขาทำงานกันแบบนี้เหรอครับท่านสุวัฒน์ ท่านออกมา action หน่อยครับท่าน มันเยอะมาก ท่านจะแต่งตั้งผมไหม เป็นทีมล่า เป็นสายล่อเลยไหมท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ท่านจะเอาแบบนั้นไหม ท่านบอกพวกผมได้นะนักรบด่านเถื่อนน่ะ มีทุกโซนท่านจะเอาไหมอ่ะ ก็ขอฝากนะครับท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับ เอาไปอบรมก็ได้นะครับประชาชนเขาร้องขอ ก่อนที่จะตรวจชาวบ้านเขา ร้องขอชื่อคุณต้องให้เขานะครับชื่อตำแหน่งของคุณเนี่ยคุณเป็นตำรวจอะไรนะครับเขาไม่รู้นะครับประชาชนเขาร้องขอคุณต้องบอก ชื่อยศชื่อตำแหน่งของคุณที่ทำงานของคุณนะครับ นะท่านสุวัฒน์นะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวผมมาไลฟ์สดให้พี่น้องทางบ้านชมนะครับตอนนี้ก็เข้ากลับไปดูป๋าไลฟ์สดก่อนนะครับป๋ากำลังไลฟ์สดรายการเว้าจา ภาษาชาวบ้านนะครับ สวัสดีครับ